เทคนิคทำ Abstract Background ด้วย Mesh Tool และ Transform Illustrator นะครับ อันนี้เป็นการทำ Background นะครับ ซึ่งเป็นภาพ Abstract หรือเป็นภาพประมาณลายเส้นนะครับ เริ่มต้นจากการ มาที่หน้า Artboard Tool นะครับ เลือก Artboard Tool มานะครับ แล้วก็มาคลิกที่ New Artboard แล้วก็มาวางไว้นะครับ จากนั้นก็นำสี่เหลี่ยมนะครับ เครื่องมือสร้างสี่เหลี่ยม Rectangle Tool นะครับ Alternate ค้างไว้ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เลือกสร้างสี่เหลี่ยมที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พิกเซล กดโอเคครับ จัดวางให้คลุมหน้า Artboard ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้พี่จะเลือกเป็นสีดำนะครับ หลังจากนั้นก็มาที่คำว่า Object นะครับ Lock Selection ครับ เพื่อสะดวกในการทำงาน หลังจากนั้นพี่ก็จะ เลือก อันนี้มากดย่อ ครับให้หน้า Artboard มันเล็กลง ซูม ซูมเอานะครับ แล้วมาเลือกที่ Pen Tool นะครับ เลือก Pen Tool สร้างเส้นตรงเฉียงๆแบบนี้นะครับ เลือกสร้างจุดหนึ่งจุด กดชิปค้างไว้นะครับ ก็สร้างแบบนี้นะครับ เส้นตรงที่เฉียงๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้เลือกพื้นเป็นนอนนะครับ สโตรกเลือกเป็น สีนี้นะครับ สีกระเดียน สำหรับเส้นนะครับ พี่จะเลือกที่ สอง point นะครับ ก็วางไว้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกที่เส้นเอาไว้นะครับ มาที่คำว่า Effect นะครับ Distort and Transform นะครับ เลือก Transform ติ๊ก Preview นะครับ สำหรับมาตรง Move เนี่ยนะครับ ตรง Vertical พี่จะเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้เป็น สิบห้า พิกเซลนะครับ แล้วก็ ก็คือให้มันเลื่อนจากเส้นนี้มา สิบห้า พิกเซลนะครับ ตรงนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อย Copy แล้วก็กดโอเค ได้ตรงนี้แล้วนะครับ พี่ก็จะเลื่อนมาวางไว้ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาที่คำว่า Object นะครับ มาที่คำว่า Envelope Distort นะครับ Make with Merge ตรงนี้นะครับ เลือกอันนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปนะครับ สำหรับตรงนี้ติ๊ก Preview นะครับ พี่จะสร้าง รอก็คือ แถวเนี่ยห้าแถว คอลัมน์ก็คือเจ็ดคอลัมน์ ก็ตรงนี้แนวตรงนี้ครับห้าแถวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเจ็ดคอลัมน์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแบบนี้นะครับคลิกโอเคไปนะครับ พอได้เราได้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเลือกลูกศร Direct Selection Tool เนี่ยนะครับ มาเลือกติ๊กแล้วก็เลือกดึง นะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะเลือก ซูม ซูมอินเข้ามานะครับ เพื่อให้เห็นชัดขึ้น เราเลือกลูกศร Direct Selection Tool นะครับ มาคลิก เมื่อคลิกเสร็จแล้วเราก็ทำการเลื่อนนะครับ ตามจุดต่างๆ ตรงนี้เราก็สามารถเลื่อนให้มันลงมาได้นะครับ เราจะเลือกดึงตรงเลื่อนตรงจุดหรือตรงเส้น ที่มันเป็นขาออกมาก็ได้นะครับ ก็ ไล่ติ๊กไล่ดึงดึงไปนะครับ นะครับ ดึง ดึงตรงเส้นหรือดึงตรงขาแบบนี้นะครับ หรือจะเลือก เลือกดึงตรงจุดก็ได้นะครับ อันนี้ดึงตรงจุดนะครับ ตรงนี้พี่ไม่ต้องการนะมันมีพื้นดำๆอยู่นะครับ เราก็เลือกปรับแต่งเลือกดึงไปเลยนะครับ มันจะเกิดการหักเหของแสงต่างๆนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเครื่องมือของโปรแกรม Illustrator สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ เราสามารถสร้างงานต่างๆได้โดยที่มันไม่ยากเย็นเลยนะครับ เราก็เลือกดึงเลือกปรับไปนะครับ สำหรับพี่พี่พอแค่นี้แล้วนะครับ ว่าเสร็จแล้วพี่ก็นำเครื่องมือ Rectangle Tool นะครับ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ เลือกสร้างสี่เหลี่ยมที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ คลิกโอเคไปนะครับ จัดวางให้คลุมหน้า Artboard ทั้งหมดนะครับ จากนั้นเลือกลูกศรดำนี้นะครับ Selection Tool นะครับ มา Select เลือกแบบนี้นะครับ คลิกเมาส์ขวาเลือก Make Clipping Mask ครับ เราก็จะได้ Abstract Background แบบลายเส้นแบบนี้นะครับ ด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator นะครับ ลองลองทำดูนะครับ ลวดลายที่ออกมาก็แล้วแต่ใจเราจะดีไซน์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม yura555 ได้นะครับ สวัสดีครับ